ตัวอย่างอันดุเดือดของ Hell's Kitchen Thailand กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ร้อน
ถ้า สองพันยี่สิบสี่ เดือดแค่ไหน สองพันยี่สิบห้า เดือดกว่าเดิม
เดือด พุ่ง
ครับไม่เชื่อคุณดูแต่ตัวอย่าง เปิดมาเริ่มต้น
เปิดมาก็
แหมนั่ง นั่งรถ นั่งรถทหารเข้ามาเลย
นี่เปิดมามีรถทหารแล้วอะดูดิ <laughs> เออเอาเข้าไปนะครับ
ครับ
นะซึ่งแน่นอนนะครับผู้แข่งขันก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
นี่ นะครับแต่ที่เห็นชัดๆก็คือนะครับภาพจำอย่างเดียวคือปลาจานปลาจานจานแตก แล้วก็ปลาถาด
จานแตก ปลา ปลาเนื้อ
<laughs> ปลาเนื้อปลาถาดมาหมดเลยครับผม
ครับ
เห็นแล้วเครียด
แน่นอนไม่พ้นปิดครัวนะครับ ยังไงมันก็ต้องมี
เออ มีปิดครัวใหม่อีกแน่ๆนะครับแล้วก็มีประโยคคิวประโยคทองนะฮะผมเชฟวิเมนลูกค้าอย่าตุยนะครับคุณต้องตุยก่อนครับ ปึ้ง
อ้าวเชฟนี้พูดนี้ก็สวยดิ
<laughs> อ้าว
พูดนี้ก็สวยดิเชฟพูดนี้
อ้าวแต่
<chuckles>
เอาก็มาไม่ได้อ่ะอย่าถ้าลูกค้าตุยเราต้องรับผิดชอบใช่ไหม
อืม
เออ
เออ แต่ไม่ได้นะทุกคนอย่าตุยนะลูกค้าอย่าตุยนะครับคุณต้องตุยก่อนนะครับ
อ้าว
<laughs>
เออไปพี่ละครับปึ้ง แต่แต่อันหนึ่งนี่ผมชอบมากไม่ได้ทำความสะอาดเลยชิปเย็นอะ เด่นๆ
แตกเลย แตก
ไม่ได้ทำความสะอาด
แตกคาโต๊ะ
แต่ค่ะโต๊ะตึ้ง
นะ ก็ เหมือนเดิม เฮดเชฟ สี่คนเดิม
ครับ
นะครับ ซูเชฟเดิม
นะ
อืม
เอ๊ะทุกอย่างเหมือนเดิม
และ อ่ะเหมือนเดิมยกเว้น ผู้แข่งขันเซตใหม่
เออครับพูดค่ะต้องใหม่อยู่แล้วฮะ
สิบหกคน
เออ ถูกต้อง
ใหม่
หืม
ใช่ไหม สิบหกไหม
คิดว่านะคะคิดว่า <laughs> เพราะเพราะ
คิดว่า อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ แต่มี มีสังเกตไหมว่าใคร เข้ามาแข่งบ้าง
สังเกตสังเกตไหมฮะมันก็มีเชฟโมนะนะฮะเชฟบุรุษหน้ากากแดงของเรา <laughs> อ่า อยู่ในนั้น
เอ่อเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ใส่หน้ากากแดง เขาใส่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ใส่เขาไม่ใส่ <laughs> เหมือนเขาจะไม่ให้ใส่นะฮะแล้วเห็น เห็นคนสังเกตว่ามีเชฟออโต้ แชมป์ท็อปเชฟฟรีสอง
ครับ
<laughs> ก็มาแข่งที่นี่ด้วย
อืม อืม
ครับ
นะครับแล้วก็มีศิษย์เก่าจากอ่า Junior MasterChef Thailand นะครับ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ
โอ้
เพราะนั่นคือสมัยช่องสามนะฮะรุ่นเดียวกับเชฟลูกจันทร์
โอ้ ใคร คล้ายๆลูกจันทร์เลย
<laughs> เออรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
อืม
<laughs> นะครับก็มาแข่งอีกคนหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มี เชฟนัทเลดี้บุชเชอร์
ครับผม
จากครัวสองโลก
อืม
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะหมายถึงเชฟปุ๊กฮะอีกคนหนึ่ง
เอาเชฟมุก
เชฟปุ๊กจากครัวสองโลกก็มีเชฟตีตูมจากเซเลบเชฟและสตาร์เชฟ
อืม
อ๋อ
นะครับเชฟโมนะอ่านลืมไปแล้วแล้วก็มีเชฟอาร์ตจากรายการ Maverick Academy นะฮะของเชฟ อ่ะเอวินเหลียง
อ๋อ
อ๋อ
เชฟอาวินเหลียงที่ Netflix อ่ะที่ Netflix อ่า
อืม
อา
นี่ นะครับอ่า นี่แล้วก็มีเชฟตู่จาก Top Chef ซีซั่นสาม
ครับ
อืม
นะครับโอ้โหสิทธิ์จากหลายหลายที่มากมารวมกันที่นี่เลย นะครับขอบคุณอ่าเพจติ่งเชฟนะครับรวบรวมมาให้
เออ ครับผม
นะครับ นะ ซึ่งโอ้โห เดือดเหมือนเดิมนะครับแต่
อืม
นี่แค่น้ำจิ้มมันเนี่ยนี่แค่ตัวอย่างนิดเดียวได้เนี่ย
เออ
เดียวนิดเดียวนี่เราเราต้องไปรอดู
ตัวอย่างนิดเดียวยังขึงขังขนาดนี้นะครับจะเป็นยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ
ครับ
วันอาทิตย์เหมือนเดิมหกโมงเย็นช่องเจ็ดและย้อนหลังที่ Netflix นะครับผม
อ่าไปอีกหนึ่งรายการนะครับ
อ่า
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวนี้รายการวันอาทิตย์มันต้องยืนพื้นแล้วแหละ ดูที่
อืม
ดูสดเอ็ดจบปั๊บก็ดูที่
อืม
Netflix ต่อเลยย้อนหลัง
ไปต่อนะฮะ
นะครับ
ผมมันมันไม่มีปัญหากับผมเพราะว่าผมดูสดทุกตอนอยู่แล้ว
อ่า นะครับแต่สำหรับผมนะคุ้มค่าต่อการดูย้อนหลังมากนะครับเพราะทุกรายการเดี๋ยวนี้เข้า
แกก็ต้องดู
Netflix กันหมดเลย
ครับ
เออ
คนคนที่ ตอน Netflix เขาก็ดูก็สบายใจ
นะครับนะ
นะ
หวังว่าจะมีภารกิจเอา blind tasting
โอ้
ครับผม
ผมก็อยากให้มี
เขาแต่เขามีคอม เขามีคอมเมนต์กันมานะเขาบอกว่าเป็น อ่าไม่ใช่แค่คอมเมนต์ในนี้คอมเมนต์ใน โซเชียลในช่องทางอื่นด้วยเขาบอกว่าเอาแล้วรายการส่งเสริมความแตกแยกกลับมาแล้ว
เออ
ผมอยากจะบอกว่า
<laughs> อา
มัน
อ่ะ
แล้วแต่คนนะครับถ้า
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
วิจารณญาณคุณมากพอที่จะสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนวาไรตี้อันไหนรายการเรียลิตี้อันไหนโลกจริง
อืม เออ
อืม
คุณก็ใช้ชีวิตอยู่ได้
ครับ
โดยที่คุณดูไปด้วยแล้วคุณก็แยกแยะไปด้วย
เออ
แล้วคุณก็ดูคุณก็เข้าใจกระบวนการทำงานไปคุณอย่าไปมองแต่
อ่ะ
อืม
ความรุนแรงครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่าไปมองเรื่องความรุนแรงอ่ะความรุนแรงอ่ะคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเอ้ยมันอันนี้หรือเปล่าแต่คุณไม่มีสิทธิ์พูดได้ถ้าคุณผ่านกำจัดจุดอ่อนมาแล้ว
อืม
หรือผ่าน Divided มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
คุณผ่านเดวเดสมาแล้วคุณ
เออ
คุณผ่านเวทีประกวดเรียลิตี้อะไรที่มันมันต้องร้องเพลงหลายๆสัปดาห์ถ้าคุณผ่านมาแล้วไม่ต้องพูด
ถ้าคุณผ่าน Big Brother มาแล้วอะ เออ นั่นแหละ
อ่า
ผมบอกเลย มันมันก็มีโหดทุกเวทีนั่นแหละ
ใช่
อืม อ่ะอะไรแบบนั้น
มันก็คือการแข่งขันอย่างหนึ่งอะ อืม
ใช่
ฮะ
อย่าลืมครับว่านี่คือการแข่งขัน มันก็ต้องมีรสชาติอะไรแบบนี้แหละนะ
ครับ ครับ
ใช่แต่
เนี่ยผมไม่ได้
เป็นเรื่องธรรมดา
แต่พอ
ใส่อารมณ์เลยเนี่ยผมไม่พูดผมไม่ได้ใส่อารมณ์เลย
อืม
เออไม่ได้ใส่อารมณ์เลย
นะครับ
ไม่ได้ใส่อารมณ์จริงๆ
ใครใครที่ดู
แต่อยากให้แยกแยะกันนิดนึง
อ่าใครที่ดูของกอร์ดอนเขาก็ดูกันแบบนี้ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงเลยว่าไปอืมอืม
ใช่
อืม
นะ
พอ พอรายการจบอย่าง
คนก็บอกว่าสื่อบันเทิงอเมริกามีแต่อะไรอย่างนี้ไม่จริงฮะ
ใช่
ไม่ฮะรายการอื่นมีเยอะแยะ
ไอ้ที่บัน ไอ้ที่บันเทิงบันเทิงปัญญามันก็มี
ก็มี
เออ
The Price is Right เขามีต่อยตีกลางรายการไหมอะ
อ่าเฮ้ย Wheel of Fortune มีปลามีปลาวงล้อทิ้งไหมฮะเออ
ไม่มี
เออ
ไม่มี
ไม่มี
เออ
Let Let make a deal เผลอๆดีลไม่ดีเอา
อ่ะ
ผู้แข่งขันหยิบซองมาปาใส่พิธีกรอย่างนี้ได้เลยได้ไหมไม่มี
ไม่มี
มันไม่ได้หัวรุนแรงกันทั่วประเทศพี่น้อง
คนคนเข้าก็ enjoy
ครับผม
เออ
นะอย่าอย่ามองคอนเทนต์เดียวให้เหมารวมทั้งประเทศฮะมันไม่ควรทำอย่างนั้นอืม
อืม
ครับผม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 ทำรายการข่าวกะจะไม่ใส่อะไรแต่ผมขอนิดนึงเถอะนะฮะ
เอออะไรแบบนั้น
แยกแยะกันได้ก็ควรโอ้ใช้วิเขาบอกว่าก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะ แต่ อ่ะ
ใช่
เขาก็บอกอยู่
แต่แต่ถ้าไม่อยากให้ดูนะครับแต่อยากไปกินด้วยนะครับเขาก็เตรียมเปิดจองแล้วนะครับอีกสองวัน
อืม
<laughs> เออ
อ่ะ
ครับผม
สำหรับรอบหนึ่งกันยายนนี้
ซึ่งน่าจะหมดเร็วซึ่งน่าจะหมดเร็วจริง
ไม่
ไม่สถิติเร็วสุดที่หมดก็คือไม่ถึง
นาที
สิบนาที
ไม่ไม่ถึง
เอ้ยไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ
ๆเออ
ไม่ถึง
ไม่ถึงห้านาที
ได้ข่าวว่าสองนาทีนะ
โอ้ยสอง
สองนาทีก็หมดแล้วอ่านี่เร็วสุด
ได้ข่าวว่าสองนาทีนะฮะเพราะว่ามันแค่ร้อยคนแต่คนจองนี่เป็นพันเป็นหมื่นนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้น
เออ
นะฮะ
เออ
ก็ก็ก็อย่าลืมนะที่นั่งละหนึ่งพันบาทเท่านั้น
ถูกต้องหัวละพันนะครับได้มื้อ
นะ
หัวละพันแต่ไม่รู้จะได้กินอะไรบ้าง
สุดหรู นะหรือว่าจะได้กะเพราหรืออะไรสติงสติงกลับบ้านเพราะเงินคืนหนึ่ง
ใช่
เออมันมันก็น่าลุ้นดีนะ
พันบาท เออ
คือคือถ้าได้กินแบบอ่าของเชฟอะไรอย่างเงี้ยก็เออหนึ่งพันก็ใช่ปะไม่ได้คืนปะเออ
อ่ะ นะ ถ้าถ้าได้กี่
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าสำเร็จนะถ้าถ้าถ้า
ถ้า ถ้าสำเร็จไม่ได้คืนเพราะคุณได้เพราะคุณได้ทุกอย่างตามที่รายการเขากำหนดให้อยู่แล้วเออแต่ถ้าได้
เชฟทำสำ เออ เออ
อืม
ไม่ครบแล้วปิดปิดก่อนเนี่ยอันนี้
แต่แต่ ปิด
ได้ได้คืน
ได้ได้คือ
เออ
อืมและกะเพราหนึ่งจานเออ
นะ อืมฉะนั้นหนึ่งพันนี่ก็คือค่าติดบรรยากาศนะครับ
ครับ
ให้มองอย่างนี้แล้วกันอืม
ครับผม
แต่แต่คุ้มค่าแน่นอนมาแค่มาดูเฮดเชฟด่าใส่กันก็
อืม
มันแล้ว
นะครับแต่ว่าระวังหัวสักนิดนึงนะฮะ
เออ
แต่ไม่ไม่หรอกเขาเขาไม่ได้โยนข้ามข้ามมาลูกค้าอยู่แล้ว
เออเขาเขาอยู่แค่เข้าข้างในเนาะไม่ได้ออกข้างนอกอืม
อืม ใช่ไม่ได้
เข้าข้างในเข้าข้างในครัวเท่านั้นแหละไม่ได้ออกมา
แต่แต่ก็ไม่แน่นะครับบางครั้งกอร์ดอนก็แหกปากใส่ลูกค้าก็มีนะครับเออ
เออ
ครับถ้าลูกค้าไม่ได้ไปกวนส้นตีนใส่ใครนะครับ
ใช่ฮะแต่แต่ทีหนึ่งเกือบไปแล้วทีหนึ่งนะเกือบไปแล้วนะ
ครับผม นะ
เกือบแล้วเกือบอันนั้น
แต่ยังเบานะ
โอเคโอเค
เออ
อันนั้นยังอันนั้นมีมีวาทะนิดหน่อยไง
เออ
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 นะครับ
เอออันนั้นอันนั้นเป็นความมิสลีด
อืมเออใช่ใช่
ครับ